หยุด หยุดทุกอย่างที่คุณทำอยู่สักครู่ครับ แล้วตอบคำถามในใจ ทำไมเรื่องเงิน ถึงได้วนเวียนอยู่ในชีวิตของคุณ ไม่เคยจบสิ้นแบบนี้
คุณเป็นคนหนึ่งหรือเปล่า ที่ทำงานหนักแทบตาย แต่เงินในบัญชีกลับไม่เคยพอ คุณเป็นคนหนึ่งใช่ไหม ที่เห็นคนอื่นมีชีวิตดีๆ แล้วย้อนกลับมาถามตัวเองว่าทำไมเราถึงไม่มีแบบเขาบ้าง หรือคุณอาจจะเป็นคนที่มีเงินเก็บ แต่กลับไม่กล้าใช้ ไม่มีความสุข และกังวลอยู่ตลอดเวลา ความรู้สึกเหล่านี้ ความสัมพันธ์ที่แสนจะซับซ้อนระหว่างคุณกับเงิน มันไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆ ครับ แต่มันคือบทละครที่คุณเขียนขึ้นมาเองโดยไม่รู้ตัว บทละครที่ฝังลึกอยู่ในจิตใต้สำนึก ที่เราเรียกมันว่า Money Script
มาดูบทละครบทแรกกันครับ บทของผู้หลีกหนี คุณรู้สึกผิดไหมครับ เวลามีเงินเยอะๆอยู่ในมือ รู้สึกเหมือนเงินเป็นของร้อน เป็นสิ่งไม่ดี เป็นต้นตอของปัญหา คุณอาจจะถูกสอนมาว่า คนรวยคือคนโลภ เงินทองทำให้คนเปลี่ยนไป จิตใต้สำนึกของคุณจึงสร้างเกราะป้องกันขึ้นมา ด้วยการผลักไสเงินออกไปจากชีวิตโดยไม่รู้ตัว ปฏิเสธโอกาสดีๆ ใช้เงินทิ้งๆขว้างๆ เพื่อให้ตัวเองกลับไปอยู่ในจุดที่สบายใจ คือจุดที่ไม่มีเงิน มันคือการลงโทษตัวเองเงียบๆ โดยที่คุณไม่เคยรู้เลย
บทละครที่สองคือบทของผู้บูชา คุณเชื่อสุดหัวใจว่า ถ้าฉันรวยกว่านี้ ชีวิตจะดีกว่านี้ เงินคือคำตอบของทุกอย่าง คุณยอมทำงานหามรุ่งหามค่ำแลกสุขภาพ แลกเวลา แลกความสัมพันธ์ เพื่อวิ่งไล่ตามเงินที่ไม่เคยไล่ทัน เหมือนหนูแฮมสเตอร์ที่วิ่งในวงล้อ ยิ่งวิ่งเร็วเท่าไหร่ ก็ยิ่งเหนื่อย แต่ก็ยังอยู่ที่เดิม ผมอยากให้คุณหยุดถามตัวเองสักนิด ว่าสิ่งที่กำลังไล่ตามอยู่นั้น มันคือความสุข หรือเป็นแค่ภาพลวงตาที่เงินสร้างขึ้นมากันแน่
บทละครที่ สาม บทของนักแสดงผู้ใช้เงินสร้างตัวตน คุณค่าของคุณถูกวัดด้วยราคาของนาฬิกาบนข้อมือ หรือโลโก้บนกระเป๋าใช่ไหมครับ คุณใช้เงินไม่ใช่เพื่อความสุขของตัวเอง แต่เพื่อสายตาของคนอื่น คุณต้องการการยอมรับ ต้องการให้คนอื่นมองว่าคุณประสบความสำเร็จ แต่ลึกลงไปภายใต้เปลือกของแบรนด์เนมเหล่านั้น คุณรู้สึกว่างเปล่าหรือเปล่า หนี้บัตรเครดิตที่เพิ่มขึ้นทุกเดือน มันกำลังกัดกินความสุขที่แท้จริงของคุณไปใช่ไหมครับ จำไว้นะครับ คุณค่าในตัวคุณ มันมีค่ามากกว่าสิ่งของที่คุณครอบครองเยอะ
และบทละครสุดท้าย บทของยามผู้เฝ้าระวัง คุณคือคนที่เก็บเงินเก่งที่สุด มีวินัยที่สุด ทุกบาท ทุกสตางค์ต้องถูกบันทึกไว้ ซึ่งนั่นเป็นเรื่องดีมากๆครับ แต่คุณเคยถามตัวเองไหมว่า แล้วยังไงต่อ คุณมีเงินเก็บอยู่ในกรงทอง แต่คุณกลับขังตัวเองไว้ในนั้นด้วยความกลัว กลัวเงินจะหมด กลัวอนาคต กลัวการลงทุน กลัวแม้กระทั่งการใช้เงินเพื่อให้รางวัลชีวิตตัวเอง ชีวิตกำลังผ่านไปนอกกรงนะครับ คุณมีเงินเพื่อที่จะใช้ชีวิต ไม่ใช่มีชีวิตเพื่อที่จะเฝ้าเงิน
เมื่อคุณรู้แล้วว่ากำลังเล่นละครบทไหนอยู่ ข่าวดีก็คือ คุณไม่ใช่แค่นักแสดง คุณคือผู้กำกับและผู้เขียนบทด้วยครับ หนึ่ง. สำรวจและยอมรับ หรือ acknowledge มองย้อนกลับไปในวัยเด็ก คำพูดอะไรของพ่อแม่เกี่ยวกับเงินที่ยังดังก้องในหัว ยอมรับมันครับ นั่นคือจุดเริ่มต้นของบทละครของคุณ สอง. ท้าทายความเชื่อหรือ challenge ตั้งคำถามกับบทละครเก่าๆ ว่าคนรวยเลวจริงหรือ หาตัวอย่างคนรวยใจดีมาหักล้างสิครับ เงินซื้อความสุขได้จริงหรือ ลองหาความสุขที่ไม่ต้องใช้เงินดูสิครับ สาม. เขียนบทใหม่หรือ rewrite เปลี่ยนประโยคในหัวของคุณ จากเงินคือต้นรอของปัญหา เป็นเงินคือเครื่องมือสร้างสรรค์สิ่งดีๆ จากฉันไม่มีวันรวย เป็นฉันมีศักยภาพในการสร้างความมั่งคั่ง จากต้องประหยัดทุกอย่าง เป็นฉันจะใช้เงินอย่างฉลาดเพื่อความสุขและความมั่นคง สี่. ลงมือแสดงบทใหม่ หรือ act บทละครใหม่จะไม่มีความหมายเลย ถ้าคุณไม่ลงมือแสดง เริ่มจากสิ่งเล็กๆ กล้าที่จะลงทุน กล้าที่จะใช้เงินเพื่อประสบการณ์ดีๆ กล้าที่จะปฏิเสธการซื้อของเพื่ออวดใคร บทละครเรื่องเงินของคุณไม่ได้ถูกกำหนดโดยโชคชะตา หรืออดีต แต่มันถูกเขียนขึ้นโดยการตัดสินใจของคุณในวันนี้ เดี๋ยวนี้ วินาทีนี้ครับคำถามสุดท้ายคือ คุณพร้อมที่จะหยิบปากกาขึ้นมา เขียนบทใหม่แห่งอิสรภาพทางการเงินของคุณแล้วหรือยังครับ